สวัสดีครับสำหรับวันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวเวียดนาม หลังกัปตันทีมชาติไทย ธีราทร บุญมาทัน ให้สัมภาษณ์หลังได้รับรางวัล MVP หลังเกมชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน นัดที่ 2 ที่ไทยชนะเวียดนามไป 1-0 นะครับ ซึ่งทางสื่อเวียดนามก็ได้นำบทสัมภาษณ์นี้ไปเผยแพร่นะครับ โดยสรุปว่าผมอยากให้ฟุตบอลอาเซียนพัฒนาไปด้วยกัน ด้วยการมี VAR เพื่อแฟร์เพลย์เพื่อการเล่นฟุตบอล เพื่อการพัฒนาไประดับเอเชียด้วยกัน ไม่อยากให้คู่ต่อสู้ ได้รับบาดเจ็บ และชาติในอาเซียนรู้สึกไม่ดีต่อกัน ซึ่งแน่นอนว่ามีชาวเวียดนามมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ อย่างชาวเวียดนามท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า คนที่เล่นฟุตบอลด้วยความเจ้าเล่ห์ยังคงพูดว่าจะพัฒนาไปพร้อมกันช่างน่าละอาย ซึ่งชาวเวียดนามอีกคนนะครับมาตอบกลับว่า ตอนนี้เขาน่าจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วนะเพื่อน ซึ่งชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับมาตอบกลับในคอมเมนต์ตรงนี้ว่าทำไมคุณถึงพูดแบบนี้ สิ่งที่เขาหมายถึงต้องการให้มี VAR เพื่อพัฒนาฟุตบอลในภูมิภาคอาเซียน และคอมเมนต์ต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้นะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า ถ้าคุณมี VAR คุณจะใช้ศอกเทพไม่ได้ ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้นะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า เมื่อธีราทรสงบนิ่ง กล้าหาญควบคุมเล่ห์เหลี่ยม รับหน้าที่กัปตันทีม และโฟกัสแต่เรื่องฟุตบอลเท่านั้น เห็นได้ชัดว่ามีความแตกต่างในนัดชิงชนะเลิศไปกลับชัดเจนทันที คอมเมนต์ต่อไปครับฟีฟ่าควรออกกฎใหม่ ให้เล่นนัดสุดท้ายเท่านั้นเตะในสนามที่เป็นกลาง ดังนั้นจะเป็นการดีกว่าหากดูนัดชิง โดยไม่ต้องกังวลในนัดชิงนัดที่ 2 ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้นะครับ ก็มากล่าวถึงธีราทรว่า ผมไม่ชอบธีราทรแต่ต้องยอมรับว่าระดับของเขาอยู่เหนือภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หวังว่าอาเซียนจะผลิตนักเตะมากพรสวรรค์อย่างธีราทร ชนาธิป ฮุงดึก วานเฮา ไฟซาวาลิม ในอนาคต ในขณะที่ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นว่า นัดชิงควรเล่นแค่1นัด และสนามที่จะเป็นเจ้าภาพรอบชิงชนะเลิศ จะต้องจับฉลากมาจาก 11 ประเทศในภูมิภาค ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปเลยครับ อ่านความคิดเห็น มีชาวเวียดนามหลายคนที่ดูเหมือนจะเกิดในเวียดนาม แต่ความภาคภูมิใจในตนเองสูงเกินไป อัปยศ จึงอยู่พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมใดๆ ก็ควรถูกติเตียน แต่พูดจาปากดีใส่ร้ายทีมชาติอื่น ผมมองว่าเป็นการกระทำที่ไร้เกียรติ คอมเมนต์ต่อไปครับ ถ้ามี VAR ธีราทรคงเล่นไม่เต็มเกมแน่ ซึ่งคนต่อไปครับก็มาตอบกลับว่า ถ้ามีแสดงว่าเขวงอกอาย และวานเฮาหายไปครึ่งทัวร์นาเมนต์ วิจารณ์ทีมอื่นมันจะย้อนมาหาเราเอง คอมเมนต์ต่อไปครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะมีฟุตบอลที่สวยงามเหมือนยุโรปได้อย่างไร ต่อให้มี 10 VAR ก็ยังต่อยกันตัดขาเหมือนเดิม ต่อไปครับ หากคุณปล่อยให้เขวงอกอายเล่นตำแหน่งเหมือนกับบุญมาทัน เขวงอกอาย ก็จะทำได้เหมือนธีราทรเช่นกัน คอมเมนต์ต่อไปครับ เขาพูดแบบนี้ หรือเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เห็นว่ารางวัลที่เขาได้มานั้น มาจากความสงบเยือกเย็นและทักษะที่ดีของเขา ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้นะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่าเขารวย ด้วยชื่อเสียงและอาชีพที่รุ่งโรจน์แต่เขากลัวเจ็บ เขาเลยเรียกร้อง VAR เพื่อรักษาชีวิตของเขา ในความคิดเห็นต่อไปครับ คนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ผู้ชายคนนี้เจ้าเล่ห์ชนะเกมแล้วก็พูดอย่างนั้น ซึ่งชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ มาตอบกลับว่าเป็นคนที่ฉลาดและมีเล่ห์เหลี่ยม แต่คนคนนั้นไม่ได้แย่อย่างที่คิด ซึ่งชาวเวียดนามท่านนี้นะครับ ก็มาตอบกลับอีกนะครับ ในสนามแบบนั้นไม่เป็นไรที่จะพูดเป็นอย่างอื่น แต่เขามีสิทธิ์พูดอะไรก็ตามเมื่อเขาชนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ เขาเล่นดีจริงๆ แต่เล่นแรงเกินไป ถ้ามี VAR ใบแดงคงออกมาเร็วแน่นอน คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ อันที่จริง ฟุตบอลเวียดนามไม่แข็งแกร่งพอ การฝึกซ้อมไม่เชี่ยวชาญ ดังนั้นถ้าคุณออกไปจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณจะต้องยอมรับว่าเรายังห่างไกล และต้องฝึกอีก 20 ปี หรือ 30 ปี คอมเมนต์ต่อไปครับ ถ้ามี VAR ไทยเข้ารอบแน่นอน ซึ่งท่านนี้นะครับมาตอบกลับว่า ถ้ามี VAR มาเลเซียสามารถพบกับเวียดนาม ในรอบสุดท้ายได้ ซึ่งชาวเวียดนามท่านต่อไปครับมาตอบกลับว่า ถูกต้อง ผู้ตัดสินชี้เป็นประตูที่ถูกต้องของมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อไปครับ ปีที่แล้ว ผมเล่นศอกบอย จนเป็นที่เกลียดชังของพี่น้องในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายคน ปีนี้เสียดายจัง บุญมาทันกล่าว ซึ่งชาวเวียดนามท่านต่อมาครับก็มาตอบกลับในเมนนี้ว่า ปีนี้เล่นได้ดีมาก และไม่ค่อยทำให้ขุ่นเคือง และมีชาวเวียดนามนะครับมาตอบกลับอีกนะครับ ยังคงเล่นอย่างเจ้าเล่ห์แต่ไม่เหมือนกับปีก่อน คอมเมนต์ต่อไปครับ AFF ควรพิจารณา รวมถึง VAR ด้วย เดี๋ยวนี้บอลโลกเขามีกันหมดแล้ว มีแต่ AFF ที่ให้กรรมการจัดการหมด มันไม่แม่น และล้าหลังโลกเกินไป คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ถ้ามี VAR เราจะเห็นเขาได้แฮนด์บอลในเขตโทษ เวียดนามเสียสภาพจิตใจ และสูญเสียความแข็งแกร่ง ถ้าการเตะจุดโทษเป็นเรื่องยุติธรรม สถานการณ์จะแตกต่างออกไป คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ มีเทคนิคในเกม ผู้เล่นที่มีระดับจริงๆ ใช่ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียตะวันออก น่าจะดีกว่าสำหรับทัวร์นาเมนต์ 12 หรือ 16 ทีม ตอนนั้นให้ออสเตรเลียเข้าร่วม ญี่ปุ่น เกาหลี ไม่ว่าพวกเขาจะส่งทีมอยู่ 23 ก็ตาม การเล่นแบบนั้นจะยกระดับอย่างรวดเร็ว คอมเมนต์ต่อไปครับ นักฟุตบอลไทยเทิดทูนแค่ชนาธิป เมสซี่ไทยเท่านั้น สไตล์การเล่นเป็นการเล่นที่ยุติธรรมมากๆ คนคนนี้สงบและอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่เหมือนผู้ชายผมบลอนด์คนนี้ คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ผู้ชายคนนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้นำของประเทศไทย เขายอมทิ้งสไตล์การเตะที่ไม่ดีของเขา เขาเล่นได้ดีตลอด ทั้งทัวร์นาเมนต์ เขามีคุณสมบัติที่จะเล่นในทัวร์นาเมนต์ที่สูงขึ้น คอมเมนต์ต่อไปครับ เล่นสกปรกแต่พูดเรื่องศีลธรรม ต่อไปครับ ควรใส่ VAR ในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ มันจะดูเร้าใจและยุติธรรมกว่า ฟุตบอลระดับภูมิภาค ต่อไปครับ ไม่ชอบบุญมาทัน แต่ประโยคนี้ทำให้ผมมีความสุข ต่อไปครับ ในยุค 4.0 เป็นสิ่งที่ต้องมี แพลตฟอร์มฟุตบอลที่พัฒนาแล้ว ซึ่งพวกเขานำไปใช้กับพื้นที่ที่พวกเขาต้องการจะก้าวหน้า จะขาดไปไม่ได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ พูดประโยคเสแสร้งเหมือนตบหน้าตัวเอง ต่อไปครับ ฉันหวังว่าปีหน้าซีเกมจะใช้ VAR ด้วย ถ้ามีผู้เล่นอินโดคงโดนไปหลายใบ ต่อไปครับ อินโดนีเซียจะเป็นประเทศที่ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน เนื่องจากไม่สามารถเล่นโดยมี VAR ได้ ต่อไปครับ ธีราทรคนนี้เขาแปลกมาก ซึ่งชาวเวียดนามนะครับมาตอบกลับอีกว่า ใช่ในบางครั้ง ต่อไปครับ แต่แฟนฟุตบอลส่วนใหญ่และผู้เล่นบางคนไม่คิดเช่นนั้น ต่อไปครับ ถ้าไทยสนับสนุนการติดตั้ง VAR ทุกอย่างก็โอเค เงินซื้อลิขสิทธิ์ World Cup ก็ไม่มี แต่ขอให้มี VAR ต่อไปครับ ควรมี ควรจัดในประเทศเจ้าภาพ ต่อไปครับ น่าจะเชิญญี่ปุ่นหรือออสเตรเลียมาเตะ AFF ต่อไปครับ บุญมาทันได้โชว์ศักยภาพว่าเขาดูมีระดับขึ้นมาก ต่อไปครับ ชายได้ชื่อว่า เป็นผู้เชี่ยวชาญศอกที่พูดถึงศีลธรรม คอมเมนต์ต่อไปครับ เล่นแรงตลอดแต่ตอนนี้มาพูดถึง VAR ต่อไปครับ หากมีเวียดนามจะได้จุดโทษในนัดที่ 2 และสถานการณ์จะเปลี่ยนไป คอมเมนต์ต่อไปครับ บอกตามตรง หากมี VAR คุณจะได้ใบแดง และทีมก็จะแพ้ ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปครับก็มาแสดงความคิดเห็นว่า หากไม่มี VAR ก็ยากสำหรับผู้ตัดสิน ที่จะทราบข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ ต่อไปครับ แน่นอน เชิญประธานฟีฟ่ามาทำซี่ คุณรู้อยู่แล้ว ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้นะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นว่า หากมี VAR ในฟุตบอลอาเซียน มันก็คงยังไม่ยุติธรรมเหมือนยุโรป ดังนั้นฉันไม่เห็นด้วย ต่อไปครับ เล่นกับลูกฟุตบอลอย่างแท้จริง ผู้เล่นที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อไปครับ มันสมเหตุสมผลมาก แต่รู้ไหมว่า เวียดนามจะลงทุนใน VAR เมื่อไหร่ คอมเมนต์ต่อไปครับคำบอกเล่าจากชายหนุ่มผู้รักความรุนแรงและเล่นสกปรก คอมเมนต์ต่อไปครับ ถ้าทัวร์นาเมนต์นี้มี VAR ไทยคงชนะไปนานแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ ถ้วยนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ไทยได้ เพราะเยาวชนไทยตอนนี้อ่อนแอลงแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ เด็กคนนี้โตช้ามาก เขาเป็นพูดแบบนั้น จนถึงปี 2023 ตอนนี้โตแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับทำไมสื่อข่าวออนไลน์ บางสื่อของเวียดนาม ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ พูดถึงแต่ชายคนนี้ และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยชาวเวียดนามท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ชายคนนี้เล่นดี แต่ขอบอกว่าเขาใจแคบเกินไป ครับสำหรับคอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อประเด็นดังกล่าวนะครับ จะมีประมาณนี้นะครับ ท่านรู้สึกกันอย่างไรบ้างครับมาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ